บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด มี หก ข้อนี้โดนตัดเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ดูการพลาดเสียเงิน ล่าสุดเลยครับ มีกลุ่มที่โดนตัดเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกเจ็ด นี้ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาดูกันเป็นคุณหรือเปล่าครับ สำหรับข้อที่หนึ่ง ถ้าเกิดคุณมีโดนตัดเงินคือมีเงินค่าซื้อสินค้าเนี่ยแล้วคุณใช้เงินไม่หมด มีเงินเหลือในเวลา ห้าทุ่มของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ก็จะตัดเงินที่เหลือไปหมดเลยนะครับ เงินตรงนี้เนี่ยเข้าตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน โดยเงินในส่วนตรงนี้จะได้ สามร้อย บาทนะครับ เป็นเงินซื้อสินค้า คุณสามารถเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านที่เข้าร่วมโครงการ ที่สามารถใช้เงิน วิธีการใช้เงินเนี่ยก็คือเอานำบัตรประชาชน ของคุณนะครับ ที่คุณไปยืนยันตนเรียบร้อยแล้วไปใช้สิทธิ์ที่ร้านที่เขาร่วมโครงการครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายท่านผมไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ในส่วนตรงนี้ เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยพอ รู้ว่าตรงนี้ปุ๊บคือพอเงินเข้าปุ๊บก็ใช้กันหมดนะครับ สามร้อย ตรงนี้ไม่ค่อยเหลือกัน อาจจะเหลือก็อย่างมากปะๆปลายๆครับ เหลือ สิบ บาท ยี่สิบ บาทอะไรเงี้ย แนะนำว่าให้ไปใช้ให้หมดนะครับ หรือว่าจะเหลือ ห้าสิบ หรือ ร้อยนึงเนี่ย บางทีลืมใช้ก็จะโดนตัดนะ อย่าพลาดที่จะเสียเงินตรงนี้ไปนะครับ อ่า อันนี้คือในส่วนแรก ก็มีคนพลาดได้ ดังนั้นคนพลาดต้องไม่ใช่คุณ เพราะคุณดูคลิปนี้แล้ว โอเคครับ ข้อที่สอง ใช้เงินค่าหุงต้มไม่หมดครับ มีเงินเหลือในเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลย คือเงินก๊าซหุงต้มตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ สำหรับคนที่ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน แต่ในครั้งนี้เนี่ยครบเดือนที่สามพอดีก็คือมิถุนายน ตรงนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง หลายๆคนทยอยใช้กันไปแล้วตั้งแต่ บางคนก็ใช้ต้องไป สาม เดือนก็คือก่อนหน้านี้นะครับ ใช้ไปก่อนแล้ว หลายคนยังไม่ใช้คุณต้องไปหาโอกาสใช้ เพราะว่ามันเป็นก๊าซหุงต้ม หลายๆคนเนี่ยไม่ทำกับข้าวที่บ้านอะไรพวกนี้ ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีคนในบ้านคุณคนอื่นที่ทำหรือว่าคนในชุมชนอะไรของคุณเนี่ยอาจจะเอาไปใช้ให้ประโยชน์กับคนอื่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ก๊าซหุงต้ม แนะนำว่ารีบไปใช้ ในส่วนตรงนี้ให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเหลือเท่าไหร่ เหลือแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาใช้ก็ต้องแลกหมดอยู่แล้ว แปดสิบ นะครับ แต่ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไร เหลือ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ ก็ไปใช้ เพราะไม่งั้นจะถูกตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยสำหรับก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน เดี๋ยวผมจะสรุปให้หมดว่ามีเงินเท่าไหร่ที่จะถูกตัดนะครับ อันนี้คือในส่วนที่สอง ข้อที่สามที่โดนตัดเงินคือใช้เงินค่าเดินทางไม่หมดมีเงินเหลือใน ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีของวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกเจ็ด จะตัดเงินที่เหลือไปหมดเลย ซึ่งเงินค่าเดินทางตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เงินที่คนเหลือกันเยอะครับ เพราะว่ามีมากสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินที่ให้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีการตัดออกไป นะครับ หากว่าคุณใช้ไม่หมด ดังนั้น การใช้เงินค่าเดินทางนะครับ ต้องไปหาโอกาสใช้ ไม่งั้นจะโดนตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลย เงินค่าเดินทางสามารถเอาไปใช้ที่การเดินทางที่ รถไฟ นะ รถเมล์นะครับ รถสองแถวบางที่ก็บางที่ก็ใช้ได้ รถไฟฟ้าถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล ครับ แล้วก็รถทัวร์ รถอะไรต่างๆ เอกชนขสมกเดินทางในจังหวัดเดินทางข้ามจังหวัด ลองสอบถามได้ว่าใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็อย่าลืมเอาเงินตรงนี้ไปใช้ครับ นี่สำคัญมากๆเลย อันนี้คือในส่วนตรงนี้ ใช้เงินค่าเดินทางให้หมด ไม่งั้นจะโดนตัดเงินครับ ดังนั้นตรงนี้สำคัญมากๆครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ห้ามพลาด ส่วนใหญ่จะเหลือกันตรงนี้เยอะครับ นี่คือข้อที่สามแล้ว ข้อที่สี่ บัตรประชาชนหมดอายุหรือหายเนี่ยต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ และยืนยันตนใหม่ เพื่อกำหนดรหัสพินหกหลักใหม่ เพื่อจะใช้เงินให้ทันนะครับ สำหรับบัตรประชาชน ถ้าเกิดว่าบัตรประชาชนคุณมีการหมดอายุ หรือว่าหาย สิ่งที่คุณต้องทำด่วนเลยนะครับ ก็คือต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ให้ด่วน แล้วหลังจากทำบัตรประชาชนใหม่เสร็จ ต้องไปยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ไม่ว่าจะเป็นยืนยันตนผ่านธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ธนาคารใดก็ได้ที่สะดวกและใกล้คุณ ก็ไปธนาคารนั้น แล้วก็ไปบอกกับเจ้าหน้าที่ครับว่าจะทำการยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบที่คุณเคยทำเลยนะ แต่หากว่าคุณไม่เคยทำก็ทำแบบเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายๆไม่ยากอะไร ก็พอยืนยันตนเสร็จนะครับ การยืนยันตนนี้สำคัญเพราะว่า เป็นการที่คุณเปลี่ยนบัตรประชาชนปกติคุณเนี่ยเป็นบัตรประชาชนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ข้างใน ก็คือการยืนยันตนคือการใส่สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเข้าไปในบัตรประชาชนนั่นเองนะครับทำให้บัตรประชาชนคุณเนี่ยสามารถรับเงินจากภาครัฐได้และสามารถใช้สิทธิ์ได้ครับ อันนี้ก็คือในส่วนข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้า กดรหัสพีหกหลักไม่ถูกติดต่อกันสามครั้งจะถูกระงับการใช้งาน ต้องไปยืนยันตนใหม่เพื่อกำหนดรหัสพินหกหลักใหม่ เพื่อจะใช้เงินให้ทันนะครับสำหรับมีการ กดรหัสพินทุกครั้งที่ใช้เงินเนี่ยเดี๋ยวแล้วสมัยนี้มีช่วงนี้เนี่ยก็มีการสแกนใบหน้าอะไรตรงนี้ตรงนี้ก็ สแกนใบหน้าไม่ยากก็คือถ้าคุณตัวคุณไปใช้สิทธิ์เองก็ไม่ยากครับ แต่เรื่องของกดรหัสพินเนี่ยตรงนี้ต้องระวังให้ดีๆ เพราะว่าบางทีอาจจะจำคลาดเคลื่อนรหัสพินเนี่ยอาจจะตั้งไว้หลายที่หลายแบบ หลายอย่างก็มีโอกาสที่จะพลาด กดผิดได้นั้นเนี่ยต้องระวังการกดรหัสพินอย่างมาก อย่ากดให้ผิดกดให้มันถูกต้องตลอดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในส่วนตรงนี้ อันนี้ก็คือในส่วนตรงนี้ครับกดรหัสพินหกหลัก ไม่ถูกติดต่อกัน ก็ต้องกดให้ถูกตั้งแต่ครั้งแรกเลยจะดีที่สุดครับแต่ถ้าเกิดมันพลาดแล้วก็แก้ไขได้นั่นเองครับโอเค นี่คือข้อที่ห้า และก็ข้อที่หกครับ ไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทันนะครับตรงนี้ก็คือเรื่องง่ายแต่หลายคนพลาดกันจริงๆดังนั้นการพกบัตรประชาชนไปติดตัวไปทุกที่ที่ทำให้คุณใช้เงินได้เนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆระวังให้ดีจะได้ไม่พลาดที่จะ ตรงเสียเงินตรงส่วนตรงนี้ จากเหตุการณ์แบบนี้นะครับ โอเค อ่ะอันนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับผมโอเคนี่คือหกข้อสำคัญมากๆครับเรามาดูกันครับว่าเงินที่จะตัดทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือในส่วนแรกเนี่ยมิถุนายน ก็จะ ผมบอกเลยวันที่หนึ่งก็คือสามร้อยใช่ไหมครับจากนั้นก็จะเป็นงานก๊าซหุงต้มแปดสิบบาท ก็ตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับใช้สามเดือน อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเป็นค่าเดินทางครับ เมื่อรวมยอดเงินทั้งหมดที่จะโดนตัดเนี่ยก็คือ สามร้อยบวกแปดสิบบวกเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับแต่แต่ละเงินแต่ละประเภทก็ต้องใช้แตกต่างกันนะเงินค่าเดินทางคุณก็ต้องไปหาการเดินทางโดยรถไฟโดยรถสาธารณะใช้ ก๊าซหุงต้มก็ต้องไปซื้อก๊าซหุงต้มเงินสามร้อยก็ไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับสามร้อยไม่น่าเป็นห่วง เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยน่าเป็นห่วงครับรีบไปใช้ให้หมดนะครับแล้วก็แปดสิบอันนี้ก็มีโอกาสพลาดได้นะดังนั้นเนี่ย ห้ามโดนตัด อย่างเด็ดขาดนะเพราะคุณดูคลิปนี้แล้วคุณจะได้ใช้เงินให้ครบ เคลียร์ทุกอย่างนั่นเองครับนี่ข้อมูลล่าสุดที่มาฝากกัน